บอกก่อนเล่นเกมอะไรคะ
เล่นเกมพิธาขพลค่ะ
อ่ะปิดเลยไปฟังก่อน
3 3 4 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แล้วหนูจะลงไปได้ไงเนี่ย คำอ่ะ คำอ่ะ อยู่แถวนี้ไหมนะ ส่งเสียงหน่อยได้ไหมมองไม่เห็นอ่ะ อะไรเนี่ย บ้าน ใครอ่ะ แม่
ว้า
ใจหายหมดเลย
ใจหายหมดเลย
ใครคะ
แม่
ใครคนนี้ใคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่
สวัสดีค่ะ
จำ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ไหมใครเดี๋ยว
เจ๊สวัสดีปีใหม่แล้วสวัสดี
น้องพิมจำได้ไหมนี่ใคร
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะ
ใจหายหมดเลยแม่
ค่ะ
ใจเลย
เอาวันนี้มากันสองคนเหรอครับ
สวัสดี
มาข้างล่างมีน้องกายด้วยนะน้องกายกับแม่แอน
อ๋อ
เดี๋ยวไปตาม
ไปพาน้องกายมาสิคะ อะไรนะคะ
ใจหายหมดเลยอะ
ไปเร็วตามน้องกายมาเร็วน้องกายอยากขึ้นมา
อ่ะมานี่
ที่หายหมดเลยนึกว่าพี่สาวตัวเล็กลงได้ยังไง
เพราะบ้านนี้ตัวผอมมีพี่สาวคนเดียวนอกนั้นตัวอ้วนหมดเลย
ไม่บอกหนูเหรอไม่บอกหนูเหรอ
ไม่บอกหนูไงเดี๋ยวอยากจะเซอร์ไพรส์เหรอ
เขาเรียกเซอร์ไพรส์สวัสดีค่ะ
นี่ไงป่าไปตาม น้องกายสวัสดีค่ะแม่
ใจหายหมดเลย
ค่ะน้องกายอยู่ไหนคะ
แอนค่ะสวัสดีแม่แอนยังสวัสดีพ่ออินยัง
ดีใจไหมคะ
สวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าใจหายหมดเลย
ได้ไหม
ใจหายหมดเลยอะสรุป
โมโหไม่บอกหนู
ทายถูกไหมเอ่ย
ไม่ถูก
ไม่ถูกใครจะทายถูก
no idea มากๆ
ทายไม่ถูกใช่ไหม
แล้วน้องกายอ่ะ
ไปพาน้องกายขึ้นมานะจิ๋วไป
ไปพาน้องกายเร็วป่ะ
ไปหาไปพาน้องกาย
ป่าแม่พาไปแม่พาไปรับน้องกายขึ้นมา
ใจหาย
ใจหาย
น้องกายติดเกมไม่ยอมขึ้นมา
อ้าว
อ้าว
ปิดเกมแล้วปิดเกมแล้ว
ติดเกมอะไร เกมแล้วติดเกมแล้วอ่ะ
สวัสดีสวัสดีลุงอู๋ก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจิ๋วพาน้องๆไปพาพี่ๆไปข้างบนไปลงไป
ไปเล่นข้างบนกัน
โมกับโมกลายเป็นหมู
<laughs> กายตายยัง
โอ้โหเจ็บนะเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหเจ็บนะ เจ็บนะเนี่ยมา ลุกมาลุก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 
โอ้ มาถึงก็ลงบ่อเลยฮะ ฮะ
เท่าไหร่
กลมมากเลย
ระวัง
น้องเกด
เจ็บก้มปานอ่ะ
โดดแม่แอน
กาย กายกายกระโดดทับออกมาเลยกระโดดทับออกมาเลย กายเร็ว
นี่เด็กจิ๋วจะโดดจากข้างบนลงมาเหรอ
เอาเด็กจิ๋วกระโดดแล้ว
ขาหัก
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
แม่แอนตัวหักเลย
ไม่ใช่หนูกระโดด
โอ้โห อันไหนบ้านของเด็กจิ๋วคะ
อันนี้ร้านขายสกุชชี่ค่ะ
อ๋อร้านขายสกุชชี่อ๋อ
เด็กจิ๋วเปิดประตูค้างไว้หน่อยสิคะ
อ๋อร้านขายสกุชชี่
เปิดอันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อต้องม้วนอย่างนี้อย่างนี้เหรออ๋อ โอ้โห
สนใจสเต็นไหมคะน้องเกรซ
<laughs> มาขายไหมคะอ๋อ แล้วไม่ขายออกมาแล้วเหรอลูก
เอาแม่ค้าคะเอาสกุชชี่ที่นุ่มที่สุดค่ะ
ลงหน่อย
ตัวอะไร
เอา
แองจี้ล
โอ้ชนกันแล้ว อะไรคะโอ้
แองจี้ลบจงเจริญ
โอ
เอาสกุชชี่ไหนแพงที่สุดคะ
้
เดี๋ยวหายแล้วอ่ะ
หายแล้ว
นี่สกุชชี่ทองคำแท่ง
เออใช่
โอ้ น้องกายจะวาดรูปเหรอครับกาย
ผสมสี
สีเขียวเอาสีเขียว นี่เด็กจิ๋ววาดรูปใครนะ
พี่แก
เด็กจิ๋วเดี๋ยวพี่เกดมายืนเป็นแบบทำไมคะไม่ต้องยืนก็ได้ไม่เหมือนเลยอ่ะ
ใช่เหรอคะ เหมือน Mr. Potato เลยอะอะไรอะไอ Toy Story อะ
ผมล่ะผมมาลง
ไม่มีผมอ่ะ
แป๊บนึงสิหนูวาดไม่ได้เลยเนี่ย
แล้ว
ไม่ชอบศิลปะหนูอ่ะ
โอ้ตายแล้ว ตายแล้วโอ้
บาลสอง
ไงฮะ ผลงานมีกอดอกชื่นชมผลงานตัวเองด้วยนะคะ <laughs> มีกอดอกด้วยนะ
ปลาฉลามอยู่ในน้ำสมมติว่าปลาฉลามอยู่โรงเรียนไหนอะคะ
เขาฝากมาขอลายเซ็นน้องพิมพ์ต้องเซ็นสวยๆเลยนะ อยู่โรงเรียนเลิศล่าค่ะ
นี่พี่ฟ้า
นี่ อันนี้พี่ฟ้านะคะ เป็นนักบัลเล่
นักบัล
เป็นนัก
อืม
เล่ต์ทีมชาติไทยเลยนะคะ
บัลเล่แบบทีมชาติเลยนะลูก
โอ้โหจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม ผมใหญ่มาก
โอ้โห
ผมยาวเป็นราพันเซล
โอ้โห
เนี่ยคือสิ่งที่เขาต้องการ
<laughs>
เขียนการ์ดให้พี่ฟ้าค่ะ
โอ้ไหนโชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อยค่ะ
ปอลอลายมืออาจจะไม่สวยนะ
แต่ว่าเขียนจากใจเลยนะคะ
เฮ้ยไหนไหน อ้าวกายอ้าว เฮ้ยคุณแม่ดูนี่ดิ ฝีมือใครในนี่เลยนะฮะ
ตายแล้ว
ออกมานี่เลยมาเก็บแล้วค่ะ
หนูไม่ได้ทำไม่ได้ท
มาเก็บแล้วฝีมือใคร
ำกาย กายทำหนูแม่
ออกมาเก็บเลยมาเก็บเลย